ก่อนตัดสินใจซื้อที่ดินต้องตรวจสอบอะไรบ้าง ก่อนอื่นนะครับอันดับแรกที่ต้องตรวจสอบคือที่ดินที่ท่านจะซื้อนั้นเป็นเอกสารอะไร อย่างเช่นหนึ่งโฉนดที่ดิน โฉนดที่ดินนั้นถือว่าเป็นเอกสารแสดงกรรมสิทธิ์ที่ดิน โฉนดที่ดินจะมีหลักเขตชัดเจนที่แน่นอน นะครับมีหลักหมุดของกรมที่ดินกำหนดไว้ชัดเจนเรื่องแนวเขต อันดับที่สองครับนสสามกหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ หลักฐานที่เป็นเอกสารนสสามกจะไม่มีเรื่องหลักหมุดหรือหลักเขตแต่จะมีสัญญาณภาพถ่ายทางอากาศนะครับที่ระบุแนวเขตไว้ ซึ่งพื้นที่จะเป็นไปตามนสสามกหรือไม่ ก็ต้องไปตรวจสอบณพื้นที่จริงอีกครั้งหนึ่ง อันดับต่อมาครับนสสาม นสสามนี้ก็ไม่มีหลักเขตนะครับไม่มีหมุดเหมือนกันนะครับแต่จะมีการครอบครองและทำประโยชน์บนพื้นที่จริง เพราะฉะนั้นการที่จะไปตรวจสอบที่ดินต้องไปตรวจสอบที่ดินจริงนะครับว่ามีการครอบครองและทำประโยชน์เต็มพื้นที่หรือไม่ ต่อมาครับสคหนึ่ง สิทธิครอบครองนะครับหนังสือฉบับนี้นะครับ บอกให้เรารู้ว่านะครับใคร ได้แจ้งสิทธิการครอบครองที่ดินเอาไว้เป็นเนื้อที่เท่าไหร่ นะครับหลักฐานเหล่านี้ก็จะไม่มีแนวเขตชัดเจนเหมือนกัน นะครับเมื่อดูตามหลักฐานเหล่านี้แล้วนะครับอันดับต่อมาหากท่านจะซื้อที่ดิน ข้อแนะนำที่ต้องตรวจสอบก็คือท่านต้องตรวจสอบโฉนดหรือเอกสารที่ดิน ว่าคนที่ขายที่ดินให้กับท่านนั้นเป็นเจ้าของหรือเปล่า เอาสำเนาโฉนดที่ดินมาก็ยังบอกไม่ได้ว่าเขาเป็นเจ้าของหรือไม่เพราะโฉนดที่ดินตัวจริงอาจจะเปลี่ยนชื่อไปแล้วก็ได้ สองเอาต้นฉบับที่ดินมาก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่ายังเป็นเจ้าของที่ดินตามที่อยู่หลังโฉนดหรือไม่ เพราะเหตุใดครับหนึ่ง โฉนดที่ดินดังกล่าว เป็นเอกสารที่แท้จริงหรือไม่ท่านต้องเอาต้นฉบับโฉนดที่ดินไปตรวจสอบกับสำนักงานที่ดิน ให้ได้ว่าโฉนดที่ดินที่นำมาขายท่านนั้น เป็นโฉนดที่ดินจริงหรือไม่ หรือเป็นเอกสารโฉนดที่ดินที่ทำปลอมขึ้นมา เจ้าพนักงานที่ดินที่มีชื่ออยู่หลังโฉนดที่ดินเหล่านั้น เป็นเจ้าพนักงานที่ดินจริงหรือไม่อย่างไร ต่อมานะครับโฉนดที่ดินดังกล่าวนะครับที่จะขายเรา ถูกยึดหรืออายัดหรือไม่ ท่านได้ต้นฉบับมาท่านได้สำเนามาจากเจ้าของที่นำมาขายท่าน แต่ท่านไม่รู้หรอกครับว่าโฉนดที่ดินปัจจุบันนี้ถูกยึดหรืออายัดเอาไว้หรือไม่ เพราะเขายึดอายัดไว้ที่เจ้าพนักงานที่ดิน ท่านต้องนำโฉนดไปตรวจสอบกับเจ้าพนักงานที่ดินว่ามียึดหรือมีอายัดหรือเปล่า นะครับอันดับต่อมาครับ โฉนดที่ดินดังกล่าวนะครับรูปแผนที่หรือเอกสารในที่ดินนั้น ตรงกับพื้นที่จริงหรือไม่ ท่านต้องนำโฉนดที่ดินเอกสารสิทธิ์เกี่ยวกับที่ดิน ไปตรวจสอบกับพื้นที่จริงด้วย นะครับเพื่อจะได้รู้ว่าที่ดินที่ท่านจะซื้อนั้น ถ้าในเอกสารระบุว่า ติดถนนสาธารณะกว้างยาวเท่าไหร่ เมื่อลงไปดูพื้นที่จริงแล้วถนนสาธารณะเหล่านั้นยังอยู่ครบเต็มพื้นที่หรือไม่หรือปัจจุบันสภาพถนนสาธารณะหรือที่ดังกล่าวนั้นหายไปหมดแล้วมีคนอื่นครอบครองไปหมดแล้ว ทำให้ที่ดินของท่านนั้นอาจจะเป็นที่ดินที่ไม่มีทางเข้าออกก็เป็นไปได้ กับสองนะครับท่านต้องเอาเอกสารเกี่ยวกับที่ดินนั้นไปทำการตรวจสอบรูปแบบที่ดินที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ดินเป็นพื้นที่ในลักษณะกว้างยาวเท่าไหร่นะครับท่านจะได้วางแผนในการที่จะซื้อที่ดินและนำไปพัฒนาได้อย่างถูกต้องเหมาะสมกับสิ่งที่ท่านอยากจะซื้อ นะครับ ที่ดินที่ท่านจะซื้อนะครับนอกจากจะต้องลงไปตรวจสอบแล้วนะครับต้องดูในโฉนดที่ดินเอกสารที่ดินว่ามีการห้ามโอนหรือไม่ และที่ท่านจะซื้อนั้นอยู่ในระหว่างเวลาที่เขาห้ามโอนหรือเปล่า นะครับท่านต้องตรวจสอบกับสำนักงานที่ดินนะครับว่าเอกสารเหล่านี้นะครับต้นฉบับกับเอกสารตรงกันหรือเปล่า นะครับกับต่อมานะครับที่ดินดังกล่าวนะครับ อยู่ในเขตของการรอนสิทธิ์ใดๆหรือไม่มีภาระผูกพันตามกฎหมายหรือไม่ นะครับอย่างเช่นหนึ่งมีจำนองเปล่ามีภาระผูกพันจำนองอยู่มีภาระผูกพันขายฝากอยู่นะครับท่านซื้อกับใครซื้อกับคนที่ขายฝากหรือซื้อกับคนที่ซื้อฝาก นะครับท่านต้องตรวจสอบให้ถูกต้องนะครับต่อมานะครับที่ดินมีการรอนสิทธิ์หรือไม่ท่านต้องไปดูว่าที่ดินดังกล่าวถูกรอนสิทธิ์ด้วยกฎหมายใดๆหรือไม่ อย่างเช่นรอนสิทธิ์โดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่มีการพาดสายไฟแรงสูงผ่านที่ดินเหล่านั้น นะครับซึ่งถ้าหากท่านซื้อมา ท่านก็จะต้องมีกระบวนการในการพัฒนายากลำบากขึ้นมานิดหน่อยท่านต้องไปขออนุญาตจากการไฟฟ้าในการที่จะพัฒนาที่ดินของท่านว่าที่ดินของท่านนั้นสามารถสร้างได้หรือก่อสร้างได้หรือขุดดินได้มากน้อยเท่าไหร่ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวต้องไปขออนุญาตจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตด้วย ที่ดินดังกล่าวถูกรอนสิทธิ์โดยท่อก๊าซหรือแนววางท่อนะครับใดๆของการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยหรือไม่หรือปตท.หรือไม่ นะครับเพราะถ้าหากว่าท่านไปซื้อที่ดินเหล่านี้ก็จะมีเขตแนวท่อนะครับในการวางท่อพาดผ่านที่ดินเหล่านี้ว่าท่อนะครับมีปริมาณเท่าไหร่ความกว้างของที่ดินที่จะถูกจำกัดในการใช้พื้นที่นั้นเป็นเท่าไหร่ นะครับต่อมาต้องตรวจสอบเรื่องผังเมือง ว่าที่ดินที่ท่านจะซื้อนั้นอยู่ในผังเมืองประเภทไหนผังเมืองเกษตรกรรมผังเมืองเพื่อบ้านพักอาศัยหรือผังเมืองที่สามารถสร้างโรงงานได้นะครับเพราะถ้าเกิดว่าท่านไปซื้อที่ดินแล้วท่านไม่ได้ศึกษาเรื่องผังเมืองต่อไปอาจจะมีโรงงานอุตสาหกรรมเข้ามาในพื้นที่ของท่านหรือต่อไปนะครับท่านไม่อาจจะพัฒนาพื้นที่ของท่านให้เป็นพื้นที่ที่ท่านต้องการได้เนื่องจากติดเรื่องผังเมืองต่างๆนะครับนอกจากนั้นนะครับต้องไปตรวจสอบแนวเวนคืนที่ดินของการรถไฟ การรถไฟฟ้านะครับหรือการต่างๆที่เกี่ยวกับเวนคืนที่ดินว่าเขาจะทำทางหลวงเขาจะทำเส้นทางมอเตอร์เวย์หรือเส้นทางอะไรต่างๆหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะถ้าหากว่าเจอในกฎหมายเวนคืนเข้าไปต่อมาสิทธิต่างๆของท่านก็ถูกพรบด้วยได้เวนคืนที่ดินนั้นก็สามารถที่จะดำเนินการเอาที่ดินไปจากท่านได้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการที่จะซื้อที่ดินสักอย่างหนึ่งนะครับต้องใจเย็นๆอย่าเห็นแก่ราคาที่ก็มาขายท่านถูกๆนะครับที่ดินบางแปลงที่นำมาขายท่านถูกๆนั้นอาจจะมีอะไรต่างๆที่ซ่อนอยู่เหมือนที่ผมได้กล่าวไปแล้วก็ได้นะครับ ซื้อที่ดินนะครับต้องตรวจสอบให้ละเอียดก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ หากท่านใดมีปัญหาทางกฎหมายสามารถขอรับคำปรึกษาแนะนำได้ที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนหรือสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดได้ทั่วประเทศ หรือโทรศัพท์สายด่วนปรึกษาปัญหากฎหมายโทรหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดอัยการช่วยได้ และในขณะนี้นะครับสำนักงานอัยการสูงสุดมีรถยนต์โมบายอัยการช่วยได้ออกไปให้บริการนอกสำนักงานด้วยหากท่านใดพบเห็นรถยนต์โมบายอัยการช่วยได้สามารถขอรับคำปรึกษาได้เลยนะครับ